เฮ้ย แมวมันคืองามแท้ล่ะ เฮ้ย
ไข่ตุ๋น ไข่ตุ๋น
ชื่อไข่ตุ๋นติ
จ้า
มันงามนะ มันเล่น มันไอ้นี่ มันเล่นอยู่ผู้เดียว
ไข่ตุ๋น ไข่ตุ๋น มันอยากจะเก่ง อยากหยอก
เออ มันอยากหยอกอยากเล่นนะ เล่นอะไรอยู่คนเดียว แมว แมว เออ มา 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 แมว เออ แมวเจ้าติ
บ่จ้า แมวอันนี้ คนงานด้วยกันนี่
เด้
เลี้ยงมา เอามาจากพะยูน
อ๋อ มันก็น่าฮักดีนะ
เลี้ยงมาแต่น้อยมันก็เลย
มันก็เลยคุ้น มันก็เลย อ๋อ ขี้เล่นจริงๆ เลย
เสียงมันค่อยๆ เลยค่ะ
เด้ อันอยู่ มันขี้เล่นอีหลีแหละ เนี่ย มันเล่นลูกกรงอยู่ผู้เดียว
สีดำๆ อยู่พู้น ทั้ง
เห็นอยู่
จ้ะ มันก็เลี้ยง เห็นอยู่ ตัวน้อยคือกัน
เห็นอยู่ มันแล่นเข้าไปในห้องพัสดุก็เลยไล่มันออก
อันนี้หมากกระดิ่งบ่จ้ะ สีดำ
จำบ่ได้ ตัวใหญ่ๆ อยู่เด้อล่ะ
แต่ว่า
เฮ้ย เฮ้ย เป็นตัวนี้ เฮ้ย เป็นตัวนี้ มันแล่นปลอดเข้าไปในห้องตอนเช้านี่
เพราะว่าสีดำมันมา
เออ เออ แม่นอยู่
มันมาฮอดแค่นี้
เพราะว่าเห็นเข้าไปก็ อ้าว แมวไผ ก็เลยเห็นไล่มันออก เออ เออ จับโทรศัพท์แล้ว ชื่อไข่ตุ๋นเด้
ไข่ตุ๋น
ว่าน่าฮักอยู่
ขี้เล่น
เออ ขี้เล่นนะนี่
เฮ็ดเหล็กขึ้นมา
อ๋อ อยากหยอกด้วยนี่
อยากหยอก ตัวสีดำเพิ่นก็เลี้ยงอยู่ทางพุ่น ค่อยมา มันย้านอันหมา
หมาก็หลายคนอยู่นะ
ยามมื้อแลงแฮงหลายเลยค่ะอาจารย์
มีหมาสองตัว พ่อแม่กับลูก เอ็ดสีเอียง
นี่ล่ะ มันอยู่นี่ประจำแต่ว่าหมาข้างนอกไหมค่ะ
แม่กับลูก
มันเข้ามา
เด้
แล้วหมาตัวเขียวขาวมันมักไล่ลง มันมื้อเช้า อ๋อ เพิ่นมาส่งมันอาหาร มาส่งกับข้าว
เป็นกระแลนไล่เขาดิ
ส่งอาหารเสร็จ ประมาณตี 5 กว่าๆ เขามาส่งกับไล่
บริษัท
จ้ะ ไปด้วยกันก็ได้เฮ็ดแหละ
ค่ะ เจ้ามีแฟนแต่อายุ 17 พุ้นติ
จ้ะ
ดีนะ อัน
มันน้อยเนาะอาจารย์
ของรักกันโดนปะนี่ ฮอด 20 ปี มีลูกอายุ 20 ปี แสดงว่ารักแท้เด้
สิผ่านอีหยังมาเนี่ยค่ะอาจารย์
เออ เก่งนะ สามารถดำเนินชีวิตได้ฮอด 20 ปี แบบบ่มีอุปสรรคจั่งซี้นะ
มีแต่ละด้าน
เออ
มีหลายอย่าง
ก็ผ่านพ้นได้เนาะ
จ้ะ คือไปมาอยู่ร่วมกัน
ค่ะ เว้ามา เว้ามาเหมียว เนี่ย มันอยากเล่น มันอยากหยอก
ยามเวลามันอยากกินค่ะอาจารย์
เออ อ๋อ
เสียงเบาๆ แล้ว
บ่ฮ้องแรงเลย มีมารยาท มีมารยาทใช่ไหม มันมักเลียนะ มักเลียขนเลียนะ
อยู่กันกับหมาแล้ว
อ๋อ หมากับแมวอยู่นำกัน
จ้ะ มันกินนำกันเด้ แต่ของมันไปเอา เวลาซื้อไก่มา
เอ้ โอ้ มันก็ใจดีแท้
มันกินนำหนูได้ล่ะ
อ๋อ แสดงว่ามาติดแมวแล้วทีเนี่ย
จ้ะ
ได้กินเนี่ย
กินมันกับกาแฟเนี่ยอ้วน
เพราะว่าโรงอาหารบ่มีเด้ที่นี่
จ้ะ
ที่นี่ก็สิอด
อยากกินก็มา มือมาควัดๆ เฮา สีนวลนี่ตัวนี้ ฮ้อง
เอาอย่า
ไข่ตุ๋น อยากเล่น
แน่ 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 ห้าม เอ้ย อยากเล่น อยากหยอก
ขนหล่น บ้านอาจารย์อยู่ไสคะ
ฉันอยู่บ้านเกิ้ง
บ้านเกิ้ง อ๋อ
ค่ะ บ้านเกิ้งไปทางเนี่ย ลัดคุ้มจัดสรรไป
บ้านใหญ่
บ้านใหญ่ค่ะ มีหลายคุ้ม
บ้านใกล้ดีเนาะ
ค่ะ ขี่รถคราวเดียวก็ฮอด เดี๋ยวก็สิไกลแล้วนี่